ก็สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดี ทุกคนนะครับผมที่เข้าชมคลิปนะครับ แขกบอนไซแต่เช้าเลยครับวันนี้ครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับผมที่ฟ้าฝนนะครับ มัน ไม่ค่อยเป็นใจนะครับนะเดี๋ยวก็ สว่างนะฮะเดี๋ยวก็ครึ้มนะครับ ภาพที่ออกมาดูก็ อาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าใช้กล้องธรรมดานะครับผมนะมัน ปรับอะไรไม่ค่อยได้นะครับ วันนี้มีต้นสนหอมนะครับ ที่จะให้เพื่อนๆมาดูนะครับ ก็ ปลูกฮะทำตกแต่งไว้ประมาณ หนึ่งปีนะครับ ผมที่เอาลงกระถางใบนี้นะครับ ผมจะทำแบบก่อหินนะครับ อาจจะ ยังใหม่สำหรับบางคนนะครับ ผมเดี๋ยวเรามาดู ต้นไม้กันนะครับ ผมฮะ สนหอมนะครับ ผมมันก็ มีขายทั่วไปนะครับ ผมนะฮะแต่ว่า แต่โดดเด่นไปในทางเป็นไม้ประดับนะครับ เป็นไม้ใส่กระถางปลูกธรรมดานะครับ แล้วก็ ปล่อยให้เป็นพุ่ม นะครับ ที่มาก็เยอะแยะนะครับ ผมนะฮะบางคนก็ <coughs> สนหอมมาเลนะ สนหอมเนเธอร์แลนด์นะฮะแอฟริกา นะครับ หรือว่า เรียกอีก อย่างหนึ่งนะครับ ผมที่ ง่ายๆก็คือ ยูคาลิปตัสแคะนะครับ นะฮะใบเขาจะมีกลิ่นนะครับ ผมนะฮะสามารถนะฮะบ้านใครเยอะๆก็ตัด ตัดใส่ถ้วยใส่ ภาชนะเล็กๆนะครับ ผมวางไว้ตามมุมบ้านนะครับ มันจะมีประโยชน์เรื่อง ขับไล่แมลงนะครับ ผมขับไล่ยุงนะครับ พวกนี้ครับ เดี๋ยวมาดู ต้นมันเลยนะครับ ก็จะมาในสไตล์เกาะหินนะ วันนี้เดี๋ยวจะ รื้อขึ้นมาดูใหม่นะครับ ผมว่า มันเกาะหินฮะ มันไปถึงไหนแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวมาดูกันครับ ก่อนที่ <coughs> จะเอาไม้ออกจากกระถางนะครับ ก็จะมีขั้นตอนคือ เอาใบเอากิ่งที่ไม่ต้องการออกนะครับ สำหรับต้นนี้ จะทำเป็นไม้เกาะหินนะครับ เพื่อ อนาคตก็จะทำเป็นบอนไซนะครับ ใส่กระถางสวยๆนะครับ โชว์รากเกาะหิน อย่างแนบแน่นนะครับ ผมสำหรับผมก็เป็น จะเน้นไปเป็นรากธรรมชาตินะครับ ผมเพราะว่าผมไม่ชอบ รากแบบ สำอางนะครับจะไม่เอาอย่างนั้นนะครับ ผมแต่ว่าก็จะเป็นการจัดเหมือนกันครับ ผมแต่จัด อิงธรรมชาติไป มากกว่านะครับ ก่อนที่จะรื้อให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็จะเอากิ่งที่ไม่ต้องการออก นะฮะ ไม้แต่ละต้นไม้แต่ละชนิดนะครับ ผมคนทำก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ไม่มีใครผิดใครถูกนะครับ ผมมันขึ้นอยู่กับสไตล์ที่ ของแต่ละคนนะครับ อย่างผมนี่ถ้า ต้องการความใหญ่โตนะฮะ สิ่งที่เสียไปก็คือบรรยากาศเออ ไม้มันจะตรงนะครับ มันจะไม่ บิดงอครับ ผมมันจะดูไม่ธรรมชาติเท่าไหร่ครับ ต้องตัดออกเลยครับ นี่ครับ ถ้า กล้องชัดเจนเพื่อนๆก็จะเห็นความแตกต่างนะครับ ระหว่างใบแก่กับใบอ่อนนะครับ ใบแก่เขาก็จะเขียว นะครับ ส่วนใบอ่อนก็จะออกส้มๆแดงๆนะครับ ก็หอมนะครับ บูมเป็นพุ่มแน่นอนนะครับ ผมถ้าปลูกไม้ ประเภทนี้ครับ แต่สังเกตเห็นผมจะเหลือไว้ไม่เยอะครับ ผมเหลือไว้แค่นี้นะครับ ผม นะฮะอาจจะ ดัดเป็นกิ่ง นะครับ แล้วก็เป็นลำเลี้ยงเป็นลำอีก ต้นหนึ่งนะฮะเป็นกิ่งสักสองแค่นี้ครับง่ายๆครับ นะก็ตัดออกมั่งนะครับ ผมที่มันยื่นเป็นพุ่มเยอะๆนะครับ ตัด ก็จะเหลือไว้ส่วนเดียวนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ ไม่ได้เป็นการคัดรายละเอียดครับ ผมเป็นการวางโครงสร้างไว้ก่อนนะครับ ก็เก็บไปเลยครับ ผมจะได้ทาปูนแดงนะฮะตอนที่ทำเสร็จแล้วครับ ในช่วงที่ผม เลี้ยงอยู่นะครับ ผมก็ได้ตัด ทิ้งไปเรื่อยนะครับ ผมเพราะว่า กิ่งเขาจะเยอะนะครับ มันจะ <coughs> ดูรกรุงรังนะฮะแล้วก็ต้อง คอยตัดแต่งไปเรื่อยครับ ผมไม้ชนิดนี้กิ่งเขาเยอะครับ น่าจะให้ดีก็คือ <coughs> เข้าลวดไปเลยนะครับผมพอเราเปลี่ยนดินแล้วไม้จะไม่ช้ำเยอะครับผมแล้วก็จะเข้าลวด กิ่งนี้นะครับ แล้วก็กิ่งนี้ครับ การเข้าลวดเบื้องต้นครับผมนะฮะถ้า ยังคิดอะไรไม่ออกนะครับอย่างเพื่อนที่ทำใหม่นะครับผมก็ ใช้นิ้วโป้งนะครับผมกดตรงลวดพอดีนะครับผมแล้วก็ บิดมานะ นะครับผมแล้วก็บิดกลับในจังหวะที่สองเลยนะครับ ก็ไปกลับไปกลับสลับกันไว้ก่อนนะครับนี่คือ การทำงานเกี่ยวกับเข้าลวดเบื้องต้นนะครับผม ส่วนด้านด้านสุดลวดนะก็ยกขึ้นนะครับ นะฮะกิ่งเขาจะได้โตนะครับผมจะได้มีการ ตัดทด ตัดแต่งกิ่งได้เร็วๆนะครับ นี่ก็เหมือนกันครับผมนี่ก็จะเป็นอยู่ที่ตำแหน่งที่สองครับ <coughs> นะครับได้สองกิ่งแล้วนะครับผมก็มาจัดการกับ ส่วนที่จะเลี้ยงเป็นลำครับผม ถ้ากิ่งงอเป็นไงครับลำก็ต้องงอด้วยนะครับ <coughs> ก็ทำง่ายๆให้เพื่อนๆดูนะครับผมไม่วิชาการมากครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นซีเรียสไปนะครับผมเอาง่ายๆครับ นะครับเราก็ <coughs> ทำตำแหน่งกิ่งไว้นะครับผมทีนี้ก็ดูต้นครับ วิธีการดัดไม้นะครับผมเราก็จะ โค้งงอไปก่อนครับส่วนจังหวะ สูงจังหวะต่ำแล้วค่อยกดลงทีหลังนะครับผมนะอย่างนี้ครับ จะได้ระวังว่าไม้จะหักหรือไม่หักด้วยนะครับ ถ้าเราทำขั้นตอนเดียวเลยนะครับผมทั้งกดทั้งบิด ก็จะพลาดได้นะครับ <coughs> ง่ายๆครับผมนะฮะถ้าง่ายกว่านี้ก็คือทำทรงพุ่มเลยครับแล้วก็ ทำให้ระบบรากเข้าเด่นนะฮะแค่นั้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะลื้อขึ้นมาดูระบบด้านล่างนะครับ ก่อนที่เราจะเล่นดินนะครับก็ หา อะไรมารองดินก่อนครับ ต้องดูด้านล่างก่อนนะครับเดี๋ยวดึงไม่ขึ้นครับ นะก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับผม ถ้าอยากให้แนบครับผมก็ ตัดเชือกฟางนี้ออกก่อนนะครับนะฮะแล้วก็มัดใหม่ แล้วก็เอาลงปลูกอีกทีนะครับผมด้วยการตัด ตัดรากที่ยาวๆนี้ออกครับผมให้เขาแตก อีกอย่าง ไม้จะได้ สร้างรากใหม่นะครับผมนะฮะในระบบ ดูดซับอาหารเขาก็จะดีขึ้นนะครับผมส่วนนี้ไม่ตายนะครับทำอย่างนี้ไม่ตายนะครับ เพราะว่าเขาชอบน้ำนะฮะ ส่วนข้างบนก็แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ในลักษณะที่เราทำใหม่นี้ ต้องหลบแดดก่อนนะครับสัก ห้าวันนะครับผมแล้วค่อยออกแดดใหม่นะครับ ก็ยังต้องเลี้ยงต่อนะครับเพราะว่า เราต้องการสร้างด้านบนนะครับต้องการ ให้ด้านบนเขาสวยเสร็จเรียบร้อยคงอีกไม่นานครับผมนะเพราะว่าระบบรากเขาก็ ยึดได้ดีแล้วนะครับ เราก็จะเปลี่ยนกระถางนะเปลี่ยนดินให้ใหม่นะครับผมนะ รู้สึกว่าฝนมันกำลังจะมา ด้านล่างก็ใส่ ดินหยาบๆไปนะครับผมเป็นใบก้ามปู หยาบๆนะครับยังไม่ละเอียดครับ นะครับถ้าเป็นหน้าไม้ก็จะเป็นฝั่งนี้นะครับ ก็กดดินให้แน่นครับผมสักสองสาม ชั้นนะครับ สนหอมต้นนี้ก็จะอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เลี้ยงไปอีกปีหนึ่งนะครับก็น่าจะโอเคครับน่าจะเปลี่ยนกระถาง ใส่กระถางบอนไซนะฮะแล้วก็เป็นการ เปลี่ยนดินครั้งสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นไม้จบ ที่ดูดีสวยงามครับผมวันนี้สวัสดีครับ